ถ้าตอนเทสนะ
ก็สบายดีเนาะพี่น้องพอดีพวกเฮามาแล้วก็ชาวบ้านเขาเจ้าอ่าตุดรถเนาะเพิ่นว่ามีคนบ่สบายแบบไปไห้แล้วบ่สบายนะพี่น้องคนบ้านเฮานี่แหละนะพี่น้องเออไอ้คำดีแล้วนี่ เอายางบ่ได้เลยอ่ะ
บ่ บ่ได้อ่ะ
เข้าทางหน้าบ่หรือว่าขี่ข้างหลังนี่
มันว่าใจวิทย์นึง
นั่งหันก็ได้เต้
ขี่ข้างหน้าก็ได้คันก็ ฮะ บ่เบิ่งเราเราก็นักคันขี่ทางนี้ก็ขี่คันเราบ่มาขี่ขี่ข้างในเราสิเป็นลมติ
เออมันมันหอนนะ
อืม
อัดนะบ่ก็หลายคนเด้ก็ขึ้นนำกันบ่
ทอมาก็แตกเบิดพี่น้องเอ้ย
เออก็ขึ้นนำก็เบิ่งนำกันโอ้
บ่เบิ่งช่วยๆเรานะช่วยๆเรานะ
รับลงเล่ง
นั่งเรือรับมันอยู่วัน
เอา
ชีบอกว่ากันงุด
ไอ้ไหมไอ้ไหมช่วยเรานะ
นี่เมียมันมาเจอพ่อยังบ่คันหมอเจอพ่อนี่
เป็นเป็นแนวใดเป็นแนวใดเราเป็นแนวใด
มันว่าอยู่ในใจวาย
อยู่แล้วหัว หัวใจวาย
อือ
สลบบ่
จักบุมาในท่าเมียมัน
เออเมื่อยบ่ได้กินข้าวติ
โอ้
มันเมื่อยอยู่นอนอยู่เทงไห้มัน
นอนอยู่แทงให้
มือนอนเทง
นอนเทงไห้
แล้วก็ว่าใจวาย ใจวายใจสั่นว่าจัง
อ๋อ เอาไปนั่งเทิงผ้าพัดพุ่นน่ะ
เอาอะไรงุดได้มาตาแลมีเอางุดกันมา
มีเครื่องเด้อ
อืม
เอามามีเอามามีไว้ใกล้ซะน้อยมันห้องเขาดังสำหรับเด้
นี่เราได้กินน้ำแล้วเรามีน้ำกินแล้ว รีน้ำให้ เรากินเด้อ เอาน้ำอายนึกถึงก็ได้ไปนะ โอ้มาให้จนพอสลบจังได เอากินน้ำไหมครับดิ
นี่มันกันครับ
นี่จับมาหมอเราจับจับจับเราก็ได้เรา
งุดลงก้อยเลย
เราเขาทางในบ่ได้
เราทางไหนบ่ได้
นี่พวกเจ้าระวังเด้อนางทอนี่นะมันกิ่งไปกิ่งมาบ่เด้อนั่นแหละเด้อ
การงดเปลี่ยนตีเลยนะ การงดเปลี่ยนตีเลยนะเออป้า ป้างดละจะเยียงดละให้กัน
เมียเราดูเมียเราดู
เวลามันไปแล้วไปซอกเอารถ
เออ เมียเราไปสอกรถติ
เออ
เออ หมดแล้วเครื่องเครื่องรางหมดแล้ว
ได้ที่มันจะได้แหละ
หมดเออมันเอาตัวมันมาได้เนี่ย
น่ะ ลูกดูลูกดู ลูกก็มา เออโอเคโอเคไปกันนะ
ไปไปอยู่หมอฟ้าสิหายโอ้โหทับฟ้าซะ
เบิ่งเราได้เด้อ
จุดงานใช่ไหม จุดงานแล้ว
ไปไปเฮือนนะติไปห้องหมอติ
ไปเฮือนมาเด้อไปเฮือน
เออโอเคโอเค ลูกกับเมียไปไปก่อนเหรอแม่นบ่ ว่าไปสอกรถนะ
โอ้โห
มีหรือว่า
มีลูกสองคนนะ
มีลูกสองคน
ลูกชายทั้งสอง
มีลูกท่านผู้มีระหว่างพอผ่อนสวรรค์เนาะ
เออพอก่อน
พอพรสวัสดีจักนี่
แต่ผู้อันลูก ผู้น้อยนั่นสิสอง
แต่ว่าขี่ใน อึดอัดเมารถ ป้ามาบ่ให้เบอร์ไกลเลย หมอสบายยังมาอยู่เนาะ
ว่า
อ๋อ
มันก็ลูกมันเน่นเนาะ
มันก็โรคมันหรอวะแต่ว่ามันไปไปไม่ได้ มันนานะมันถือยานะ ถือยาจีนนะนะ
อืม
ยี่ก็เห็นมันดีแล้ว
เออ
วางก่อนเขาก็เอาอันอาหารไปช่วยอันผู้นี้น่ะ เอาอาหารแห้งไปช่วยอยู่ เป็นอันนั้นเขาเอิ้นเป็นอันหยังก็อัน เจ็บกระดูกค่ะนะ
เออก็
ประดงคออ่ะ
เกิดประดงคอนะ
เนาะเขาเอิ้นเป็นประดงคอน่ะ โอ้ฝนตกไปละ แม่เมีย
นี่ไปแล้วอ่ะ
เออ เออคนนี้
ไม่นะ
คนนี้ละเมีย
อืม
อ่าลูกไส้
ได้ลูกชายนะเนี่ยคนนึงคน
จะเมียเฮ็ดให้เลี้ยงพอได้
อ่ะขี่รถนะพวกเจ้าอยู่นี่แล้ว
มีแต่เมียแล้ว
ลูกชายแล้วว่าเนาะ
เออลูกชาย
โอ้ลูกชายกับลูกสาวนั่นลูกสาวมันบ่
เออลูกลูกชายทั้งสอง
น่ะนั่นลูกชายล่ะ
เออลูกชายทั้งสอง
ลูกชายสองคนเอามาให้นำเนาะ
เอาเอาลูกขึ้นได้ไหมภาษาอังกฤษเลยฮะ
โอเค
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 น่าจะเป็นย้อน เมื่อยอยากกินข้าวบ่ฮะ
เออบางเทื่อได้
จนพอเป็นลม
แต่ว่าแต่ว่ามันเมื่อยนะเดี๋ยวมียางแต่บ้านจนหอดพี่
อยู่บ้านในใส่มาซื้อ
เออ
อืม
คนจะนี่นี่อยู่ได้โอ้โห
นั่นเนาะ
โอ้นึงอยู่ได้โอ้จะไปเฮ็ดเองยัง
ไปยัง
อันให้เมียไปก็ได้เนาะ
เออ
อ่าก็ เป็นตาดีตนอยู่เลยเนาะ
ได้ตัวเนาะ พ่อก็จ้อยจ้อยเออนะ
คันบ่มี
ยัง
คันบ่มีพี่น้องไปให้นำก็บ่ฮู้เฮ็ดจั่งใดนี่เมียก็มาสอกรถอยู่พี่
เออ
ผัวจนว่าสลบอยู่เที่ยงไห้
เนาะ
อ่า
เป็นจุดที่ได้ที่เจอเฮา
แต่ว่ายังโชคดี
มันยังโชคดีได้ที่พอมาเนาะ
ไม่เห็นรถเฮา
อีกแล้ว
น่าจะโอเคขึ้นแล้วเบิ่งเบิ่งซีนอากะ
เออ
เพิ่นเอาไปเฮือนติเพิ่นไปโรงหมอติ
เอาไปเถอะ
บอกเอาไปเถอะนะ
เออเอาไปเฮือนได้น่าจะโอเคแล้วซั่น
อีก อีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นแล้วพบมันเพื่อรถใจดีเด้
เออ
มีกัน
<laughs> อยู่ทางหลังรถก็คือเป็นอัน
อ่าก็เป็นแต่สงสารเลยเนาะ
พี่น้องเนาะพี่พี่น้องอยู่หัวบ้าน อันมันเป็นพี่เป็นน้องผู้ที่บ่สบายหั่นเด้ เราเป็นลมมาซั่นเนาะชาวบ้านมันบอก บอกให้โซเฟอร์เขา
สลบเป็ดอะ
จอดรถท่าก็ พอดีบ่มีรถไฟไปไฟมาแหละเนาะมันมันค่ำละ เหลือรถคันสุดท้ายแล้วบ่จัก ก็ยังโชคดีที่มาพบ
รถ รถได้กินน้ำมันหมด
โซเฟอร์เออน้ำมันหมดเด้บ่ค่อยมีรถแล่นน่ะนะพี่น้อง แต่ว่าโอ้เพิ่นมาให้ไกลเติบเด้ยางมาเป็นชั่วโมงหมดแหละ ก็น่าจะโอเคแล้วแหละเนาะนี่
ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าหมดแล้ว
เพิ่นก็อยู่ทางนอกเพิ่นเบิดล่ะ
เออใครหน่อยหนึ่ง
เออ โอ้พี่น้องมานำโซเฟอร์ก็ใจบุญขนาดเด้ เบิ่งแม่ มา
เนี่ย
แวะเอาแวะเอาเนาะพี่น้องไปให้มาพี่น้องเอ้ย
ไปใครมาเอ้ยเอามักมามักหลาย
มา มาได้ให้จนเต็มรถเลยนะ <laughs> ถือว่าถือว่าไปกันได้อยู่มาตะกี้เห็นอันภรรยาของโซเฟอร์รถพร้อม <laughs> อันนี้แท้บางเขาเจ้าอยู่มอเนาะที่ฮอตละ
ใกล้ๆแล้ว
อ๋อ แบกฟืน ขึ้นรถ ได้แล้วโดยสารอีกสองคน <laughs> เออ
สารแยก
โอ้โซเฟอร์ใจดีใจบุญขนาดได้พี่น้องเอ้ย
คือละ
เห็นละ
อ่า
แถวนี้ก็เป็นอันหมู่บ้านของโซเฟอร์เพิ่นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพื่อนของโซเฟอร์เพิ่นเดี๋ยวสิสิให้เบิ่ง ว่าผู้
ว้า
ผู้สาวที่นี่
โอ้ นอนหลายแท้
โอ้ เนี่ยเห็นโชเฟอร์
อันนี้นะพี่น้องนะ เพื่อนของโซเฟอร์รถ ทานใดต้องการใส่บริการก็เนาะเพื่อนหลังนี้เลยนี่ ตัวนี้เป็นห้านขายเครื่องเพิ่น เครื่องย่อยนะพี่น้องนะเป็นข้าวต้มข้าวนม น้ำดอกน้ำดื่มมีหมดพี่น้องเลย เดี๋ยวขอลงไปก็ได้โอเคพี่น้องฮอดเฮือนคนเจ็บละลงไปเบิ่งเพิ่นก่อนสร้างลงมาบ่เอาอันผู้อุ้มเราดูจะอุ้มเรามาก่อนไหมเดี๋ยวนี้อันนี้ออกอันนี้ออกอันนี้ออกใครใครใครว่ามาขอแปลงจับไปเด้อจับไปเอาเอาลงเอาลงเอาลงเอาจะฮับเราได้เอามาเนาะระวังระวังอันนี้ของเราอ่ะเว้นที่แม่นะ
ของเขา
เอ๊ะโอ้ขอโทษแล้วนะเออขอบใจหลายๆใส่อันเมียเราผู้ใดจ้าวะมานี่มานี่มานี่เบิ่งอันมื้อนึงนั่นเราเอาเราไปสุขศาลาเด้ออ่ะเงินสองแสนกีบเด้อเป็นจังได๋แล้วอ้ายแค้นขึ้นแล้วบ่อันมื้อนึงเราก็จะอาบน้ำจะเอาเราไปสุขศาลามาเด้อขอกลับก่อนเด้อหายดีไปไปครับไปเฮือนต่อเดี๋ยวโอเคแล้วพี่น้องมาหอดเฮือนนั้นอายเพิ่นผู้ที่เจ็บอยู่กลางทางก่อนแล้วนี่สิไปเฮือนละก็ต้องขอขอบอกขอบใจเนาะพอมิกไซซิริวงศ์ที่ได้ฝากเงินไว้นะครูคิวได้เอาเงินให้เอื้อยเพิ่นสองแสนกีบไปสุขศาลาเบิ่งก่อนว่าจักเป็นจังใดอายเพิ่นยังเมื่อยอยู่ว่าซั่นก็ผู้หนึงเอื้อยเพิ่นอาบน้ำสิพาไปสุขศาลาก็น่าจะโอเคขึ้นนั่นแหละพี่น้องเนาะ
ได้ป่ะ
เอาได้เลยไอออกไปมันออก
เดี๋ยวสิลงออกเราจะถอยไปนี่ก็ได้ถอยคันนี้ก็ได้ติอันนี้ออกก่อนถอยไปหั่นลุกเลยอ่ะอ้าวไม่ได้ลุกอันนี้โอเคพี่น้องหอดหอหอดเฮือนแล้วโอ้ยตัวเบนได้ตัวเบนเบนลูกกินยังเบนกินได้กินได้
โอ้ยโอ้ย
กินนะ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  กินนะ
ไอ้ถามพายแม่จะบอกมึงมึง
โอเค
พายแม่ก็มาเมีย
โอเคพี่น้องเราพบกันบ๊ายบาย